Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
ทำดีมีคนรู้ วุฒิสภาโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา นำโดยนายพีระศักดิ์ พอจิต สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานกรรมการและคณะ เดินทางไปมอบถุงยังชีพจำนวน สามร้อย ชุด เพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์อุทกภัยให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย และมีน้ำท่วมสูงอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลามากกว่า สอง เดือน โดยมีนายปรินทร์นิทัศน์เอก นายอำเภอบางซ้าย กล่าวรายงานสถานการณ์อุทกภัย ในพื้นที่อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และให้การต้อนรับคณะร่วมกับผู้แทนหน่วยงานในพื้นที่และประชาชน ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเทพมงคล เพื่อมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเทพมงคล จำนวน สองร้อย ชุด พร้อมทั้งได้กล่าวให้กำลังใจแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน จากเหตุการณ์ดังกล่าว และได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนและมอบถุงยังชีพ พร้อมด้วยผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งได้แสดงความห่วงใยจากสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้ผ่านพ้นจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังวัดใหม่หนองคด หมู่ที่สาม ตำบลวังพัฒนา เพื่อมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่หมู่ที่สาม ตำบลวังพัฒนา จำนวน หนึ่งร้อย ชุด พร้อมทั้งได้มอบเงินเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียน จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนและมอบถุงยังชีพให้กับกลุ่มเปราะบาง พร้อมทั้งได้แสดงความห่วงใยจากสมาชิกวุฒิสภา และให้กำลังใจประชาชนเพื่อให้ผ่านพ้นจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้โดยเร็วค่ะ
คณะสวนะครับที่ผมเป็นประธานคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ได้เดินทางมาที่ ตำบลเทพมงคลอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็มีท่านนายอำเภอท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับคณะนะครับได้ นำพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยมาสองเดือนเศษแล้วนะครับเป็นตัวแทนมามอบสิ่งของด้วยความห่วงใยจากวุฒิสภานะครับขณะเดียวกันเราก็เห็นเด็กๆลูกๆหลานๆของเรา บางทีก็ไปเรียนออนไซต์บ้างออนไลน์บ้างนะครับก็ให้กำลังใจลูกๆหลานๆเรานะครับวันนี้ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ พี่น้องทุกคนที่ประสบอุทกภัยแล้วสวก็พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญนะครับสำหรับ ผู้ที่มีจิต กุศลนะครับ อยากจะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แต่ไม่ทราบว่าจะมาช่องทางไหนอย่างไร ก็ติดต่อผ่านคณะกรรมการนี้ได้ แล้วเราจะนำ น้ำใจจากท่านมาถึงที่อย่างเช่นในวันนี้นะครับ
ประการแรกนะครับก็ต้องขอกราบขอบขอบพระคุณนะครับทางวุฒิสภานะครับที่ได้ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับให้กับ ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะครับ
ขอขอบคุณวุฒิสภา มีการห่วงใยประชาชนหมู่หนึ่งตำบลเทพมงคลที่เดือดร้อน น้ำท่วม ไป หาสู่กันยากค่ะ และตอนนี้ก็ยังบางบ้านก็ยังใช้เรืออยู่ค่ะ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง